สวัสดีนะคะ วันนี้เราบริจาคเกล็ดเลือดเรียบร้อยแล้ว ครั้งที่ สามสิบแปด เกล็ดเลือดความเข้มข้น สองแสนเก้าหมื่น เพราะเรามีอาหารดีๆบำรุง ในคอร์สก็เป็นอาหารที่ดีนะคะ วันนี้เรามาถวายน้ำปานะที่ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานเนตรธรรมพระอาจารย์ เรามีของดีจากสูตรของคุณแม่จันทราคือ โยเกิร์ต ทำเอง โอ้โห เรามาสัมภาษณ์คุณแม่กันหน่อยนะคะ ว่าทำอย่างไรคะคุณแม่ เผื่อจะไปทำทานเองบ้าง เริ่มจากเลยค่ะแม่
นมสด
ค่ะ
นมจืดนมสด หนึ่งลิตร
ค่ะ หนึ่งลิตร
แล้วก็ หัวเชื้อคือคือ
หัวเชื้อก็คือ อ๋อ โยเกิร์ตแบบนี้
โยเกิร์ตธรรมชาติธรรมชาติ
เอาธรรมชาตินะคะ original นะคะ
สามช้อนโต๊ะพูน
สามช้อนโต๊ะพูนก็ประมาณครึ่งถ้วยนี้ได้เนาะ
ก็ช้อนช้อนนั่นแหละตักพูนพูน
โอเค โอ้ยลงทุนไม่เยอะนะเนี่ย
ก็แล้วก็มีขวดมีขวดเราก็ต้องลวกลวกน้ำร้อนฆ่าเชื้อก่อน
แล้วทำไงคะ เป็นขวดแบบนี้ อ๋อ ฆ่าเชื้อก่อน ลวกน้ำร้อนค่ะ แล้วยังไงคะแม่
แล้วก็เอานมสดเนี่ยเอาไปอุ่นในเตาเนี่ย
ค่ะ
แค่อุ่นๆนะคะแค่หยดหลังมือเหมือนเหมือนเด็กกินนมอ่ะ
อ๋อ คือแค่ประมาณสัก
อุ่นๆอุ่นๆเท่านั้นเอง
อืมอุ่นๆพอสัมผัสได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็เอาโยเกิร์ตเนี่ยสามช้อนพูนๆเอาตะกร้อมือคนคนคนให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้ตะกร้อมือเนี่ยมันจะเข้ามันจะเข้ากันแล้วก็เอามากรอง
อืม ค่ะ
กรองแล้วก็มาใส่ขวด
กรองแล้ว ใส่ขวดแบบนี้
ค่ะแล้วก็ถ้ามือถ้ามีเครื่องบ่มก็คือใส่เครื่องบ่มของวีรสุแต่ถ้าไม่มีก็คือตั้ง
อื ม ตากแดด
ตากแดดไว้คือ
ประมาณกี่ชั่วโมงคะแม่
ก็ดู
ว่าเป็นวุ้นวุ้น
ถ้าถ้าถ้ามันแข็ง
อ๋อเป็นวุ้นแบบนี้นะคะ
มันมันมัน เป็นเนื้อนี้ก็คือใช้ได้
โอ้ย รสชาติดีมากเลย แล้วเราจะปรุงแต่งใส่รสอะไรไปก็ได้
แล้วเราก็มาถ้าเราเราก็เอามาใส่ผลไม้
อืม อ๋อสูตรการกินอื้อหือ
เวลากินเนี่ยก็ได้ถ้าใครชอบ หวานนี่นี่คือรสไม่หวานธรรมชาติ
อืม เปรี้ยวๆ อร่อยดีมากเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพ เสร็จแล้วก็มาเป็นหมอดูแลตัวเอง แล้วก็แข็งแรงไปบริจาคโลหิตกันต่อนะคะ เดือนหน้า ขอบคุณนะคะ รักนะคะทุกคน มาชมบรรยากาศข้างนอก อย่าลืมนะคะ คอร์ส ที่จะถึงนี้ที่วัดป่าวังน้ำโพงนะคะ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สาม มีนาคมนะคะ ท่านใดสนใจสมัครมาได้เลยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แล้วก็คอร์สที่ศูนย์เนตรธรรมวันที่ เอ่อ จำได้ไหมอ่ะ อ๋อ สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ เชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ